ยิ้มหน่อยนะ ในใครงอนรู้เปล่าว่าเธอน่ารักที่สุดตอนเธอยิ้ม เที่ยวกันไหม หาอะไรกินร้านโปรดที่เราเคยไปฉันจองให้แล้วไม่เอาแล้วนิ้วโป้งเธออยากเจอแต่นิ้วก้อยเธอเก็บกันนะมาเก็บกันไว้ง่ายๆแต่ฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนเธอดังนั้นฉันจะไม่ยอม Alright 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 เธอยังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไปงอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งอนฉันก็จะงอต่อไป เจ็บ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 งอนตลอดไปฉันงอนตลอดไป ชอบทักไปแล้วเธอก็อ่านไม่ตอบไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรก็เจอเธออยู่ตลอดแต่ฉันก็ไม่เคยท้อจะเจอให้ฉันไปง้ออะไรที่เธอต้องการฉันจะไปหาให้ไม่ต้องขอ Everything you need baby พูดไปแล้วเธอที่ I'm sorry ช่วยบอกมาบอกมาเลยว่าเธอจะเอาไง So I've been standing by for you all night ไม่เอาแล้วนิ้วโป้งเธออยากเจอแต่นิ้วก้อยเธอ เก็บกันนะมาเก็บกันไว้ง่ายๆแต่ฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนเธอดังนั้นฉันจะไม่ยอม Alright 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 เธอยังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไม่งอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งอนฉันก็จะงอต่อไป ไม่ว่าเธอจะงอนยังไงฉันยอมตลอดเลย เวลาที่ฉันงอนก็ขอให้ยอมกันสักนิด Baby why ถ้าเธอยังงอนฉันจะแปลว่าอ่อยอยากให้เธอยิ้มให้ฉันหน่อยยิ้มให้ฉันหน่อยแต่ฉันไม่รักฉันจะไม่งอไม่งอนเธอดังนั้นฉันจะไม่ยอม Alright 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 เธอยังไม่หายก็ยังไม่ท้อไม่งอนจะไม่งอให้รู้ว่ารักแค่เธอ Oh baby งอนฉันก็จะงอต่อไป เจ็บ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 งอนตลอดไปฉันงอนตลอดไป Alright เจ็บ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 งอนตลอดไปฉันงอนตลอดไป Alright.
You miss me all the time. You love me also right. You give me Gucci bag and you give me big money. I can feel because of you. I don't care if people talking to me. You are my real love. My sugar daddy. เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจยังไงมาให้ป้าป่าดูไม่ดีเลยก็ไม่งองแงนะคะ แต่บางทีก็ไม่เรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป้าป่าแต่ตอนนี้ดูเดือดร้อนจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่าป้าจะงาน ไม่ได้ดีโอ้โอ้โอ้แต่แบบนี้น่ารักจะตาย อ๋อทั้งวันยังไหวไหม darling My sugar daddy หมดใจเลยที่ป้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ My sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไปใช้ผ่อนสีให้ฟ้าเลยได้ไหมเลยอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อนะนะ my darling ooh no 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 นะนะ my darling ooh ฟ้าสั่งอะไรหรือยัง แม่รู้จริงจังสั่งที่หนูชอบฟ้าสั่งป้าชอบไปไหนต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบโอมากาเสะเชฟโต๊ะชั้นดีชินกระดอนแรมซี่จะได้ที่สิ่งที่หนูชอบแต่มีสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อถ้าโฟร์ต้องเสียตัวโฟร์ต้องได้เป็นของ ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ ไม่ได้ดีโอ้ โอ้โอ้แต่แบบนี้น่ารักจะตาย อ๋อทั้งวันยังไหวไหม darling My sugar daddy หมดใจเลยที่ป้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้ขอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ My sugar daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋าดีๆต้องไปใช้ผ่อนสีให้ฟ้าเลยได้ไหมเลยอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อแลกด้วยหัว ใจ ให้ได้ทั้งกายอยากขอบคุณฟ้าที่นำฟ้ามาเจอพ่อ คนที่แสนดีคือพ่อคนนี้ จะเป็นเด็กดีตอบแทนที่ฟ้ารักพ่อ My sugar daddy หมดใจแล้วที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้โทรในฟ้าหน่อยได้ไหมเลยอยากได้รถคันใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ My sugar daddy หมดใจแล้วที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยกระเป๋านิดเดียวไม่ใช้หมดสิ่งให้ฟ้าเลยได้ไหมเลยอยากได้คอนโดใหม่นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อนะนะ my darling ooh no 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 นะนะ my darling คะนะคะนะฟ้ารักพ่อนะนะ my darling ooh no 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 นะนะ my darling คะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
ตรงนี้แหละที่คิดกันนานมากเมื่อวาน
โอ้ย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 ตาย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 โอ้ยสสวัสดีครับ ชื่ออะไรกันครับครับทับอุ้ยเดี๋ยว ตื่นเต้นสวัสดีครับ ชื่ออะไรกันครับทำไมสวยกันขนาดนี้ครับ ชื่อ โอ้โห น้องมิกนะครับ ไม่ใช่ครับอ่าแก๊งนี้เป็นแก๊งอ่าชื่อว่าพี่ๆนางฟ้าอ่าวไทยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะครับ วันนี้เป็น guest พิเศษนะครับที่มาสร้างสีสันให้กับพวกเรานะครับ ขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวยๆกันทุกคนเลยนะ ใช่ไหม
สวยมาก สวยมาก
เอ๊ะตายตายตาย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ หยอกหยอก
ไม่ได้เลยเปิดไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปคุย ครับเดี๋ยวเราไปคุยกันบนเวทีดีกว่า โอ้โห ทุกคน <laughs> ตื่นเต้นนะตื่นเต้น ทุกคนว่าผมเหนื่อยไหม เหนื่อยขนาดนี้นะครับ ต้องรักได้แล้วนะครับ
อ่า รักอยู่แล้ว
ครับผม เมื่อกี้นะครับผมก็เป็นเพลง สองเพลงเอาพี่เมื่อวานจะไม่ให้ผมถอดเสื้ออีกแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ไม่ไม่ถอดแล้ว เอ ครับเมื่อวานก็เป็น เอ้ยเมื่อวานอะไรนะเมื่อกี้นะครับก็เป็นเพลงสองเพลงนะครับ มีเพลงง้อนะครับ กับเพลงฟ้ารักพ่อนะครับ ผมก็ หายใจก่อน ครับ ก็เป็นเพลงเพลงแรกนะครับ เพลงง้อก็เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ของผมเองนะครับ เมื่อกี้แอบได้ยินทุกคนร้องตามด้วยนะครับ แจ็คเก็ต อ่ะอันนี้ผมไม่ได้แกล้งพี่นะ พี่พูดเองให้ผมถอดแจ็คเก็ต
อ่า อ่า ไม่ได้ ไม่ได้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
สาวก็บิวเหลือเกิน
ครับผมก็เพลงแรกนะครับ เพลงง้อเมื่อกี้แอบได้ยินว่าร้องตามกันได้ด้วยนะครับ
เหมือนชุดสวยมาก
อยาก ฟังสดๆสักรอบได้ไหมครับ ไม่รู้ว่าร้องตามได้หรือเปล่านะครับ
ลองได้เลย
ลองดูนะครับ ถ้าฉันไม่รักฉันจะไม่ง้อไม่งอนถ้าเธองอนฉันจะไม่ยอม Alright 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 ถ้ายังไม่พอก็ยังไม่ท้อ จะไป Oh baby งั้นฉันก็จะ ต่อไป ตายแล้ว น่ารักมากทุกคน ครับผม หลังจากเพลงง้อนะครับ ก็เป็นเพลงฟ้ารักพ่อ My Sugar Daddy
ก็ได้ดิ
ไม่รู้ว่าเป็น daddy ของใครได้นะครับทรงนี้
อ่า
อ่า
ไม่เออ
ขอเป็น baby มัมมี่ไปก่อนแล้วกันนะ
อ่า
ครับผม ต่อไปดีกว่า เพลงต่อไปครับ เป็นเพลง ที่อยากมอบให้ทุกคนนะครับ คอนเสิร์ต อะไรนะ ก็รู้ว่าหล่อไม่ต้องชมหลายรอบแล้วปะ
อ่า
หยอกหยอก เขินจังเลยอะเดี๋ยวน่าจะมีแบบเอ้ยไอ้นี่เป็นอะไรมากวะเอิดจังเลย
อ๋อ โอ้ย โอ้ยเลย
เอาอีกแล้ว ครับผม อ่าคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับธีมเนี่ยเป็นธีมเจ้าชายใช่ไหม อ่าแล้วเจ้าชายจะขาดเจ้าหญิงไปได้อย่างไรอ่า ผมก็เลยจะร้องเพลงนี้นะครับไม่รู้ว่า ผมว่าทุกคนน่าจะเคยฟังกันนะครับผมเพลงนี้ครับ ก็ อ่า ผม รักพวกคุณทุกคนมากจริงๆนะครับที่นั่งตรงนี้นะครับ ก็เลย อยากมอบเพลงนี้ให้นะครับกับเจ้าหญิงทุกคนที่ นั่งอยู่ตรงนี้เลยนะครับ คอยค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นหนึ่งเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น ในคืนที่ฟ้านั้นมีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใครเคียงข้างกายอยากให้ท้องฟ้านั้นมีแต่ดาวพรางพรายแต่ชีวิตได้มีความหมายด้วยใจใครสักคน แล้วเธอ ก็เข้า มา เปลี่ยนหัวใจ ที่เคยอ่อนล้าให้มีวัน คอยค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นหนึ่งเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น เธอคือนางฟ้าที่เดินเข้ามากลางหัวใจ เติมความสดใสให้กับชีวิตที่มืดมนเปลี่ยนแปลงความรักที่มีแต่ความมองมนเปลี่ยนชีวิตที่เคยสับสนของคนที่เรารักเพราะเธอได้เข้ามาเปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เราอยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและให้เธอเป็นหนึ่งเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้นที่มีค่าสูงเกินกว่าจะหาคำอธิบาย ขอให้คืนนี้มีเพียงเราสองอยู่ภายใต้ดวงดาวท่ามกลางผู้คนเห็นเธอผู้เดียวที่ส่องแสงแพรวพราวขอเพียงคืนเดียวอยากหยุดเวลาให้มีแต่คุณกับผมมันเป็นเรื่องธรรมดาความสัมพันธ์มันก็ต้องหวานปะปนกับขมผมขอสัญญาว่าจะรักษาและดูแลมีเพียงคนเดียวที่อยู่ในใจคนเดียวที่ผมแคร์ในเรามาลองมาคบหาและลองมาดูใจและต่อจากนี้คุณคือเจ้าหญิงของผมตลอดไปขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เราอยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้นให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เราอยู่เคียงใต้แสงดา ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอ เท่านั้น ที่มีค่า สูงเกินกว่า จะหาคำอธิบาย ครับผม ครับผม อะไรนะ อ่า ครับผมก็เมื่อกี้ ก็ตั้งใจเลือกเพลงนี้นะครับ ให้ทุกๆคนเลยครับแล้วก็ เมื่อกี้สังเกตว่าจะมีความพิเศษตรงที่มีท่อนแรปอยู่นะครับผม ก็แต่งโดยพี่วินนี่นะครับผมไม่รู้ว่าวันนี้มาดูหรือเปล่า อ่า ครับผมก็ตั้งใจเลือกมาให้ทุกคนเลยแต่ว่า ขอผูกเชือกรองเท้าก่อนนะครับเพราะว่าโชว์ต่อไปมันเดี๋ยวมันจะ ดุเดือดนิดนึง โอเคครับครับผมขอบคุณมากนะครับพี่สาว พี่คนนี้นะครับเป็น backstage นะครับคู่ใจของผมนะครับขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยครับเขาสำคัญกับผมมากนะ เวลาแบบ เวลาผมไม่รู้ว่าเออต้องออกทางไหนหรือว่าเวลาผมแบบไม่มีแรงอยากกินน้ำหรือว่าอยากกินอ่าอาหารหรือว่าอะไรเขาหามาให้หมดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออพี่เขาดูแลดีมากๆนะครับผม ขอเสียงปรบมือให้พี่อีกรอบหนึ่งครับผม พี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ มาพี่พูดออกมาออกมาได้ไหมครับ
กิฟค่ะ
อ่าพี่กิฟโสดไหมครับ เอาไม่โสดแล้วเหรอเอามีแฟนแล้วเหรอ โอ้โหจบเลย สาวเต็มเลยเต็มฮอเลยพี่กิฟ นะครับ บอกโสดเดี๋ยวงานเข้าเขาบอก แต่ว่าแฟนดุแล้วเนี่ย อ่า <laughs> คือผมกำลังถ่วงเวลาที่ผมมาใส่รองเท้าอยู่เพราะว่าผมอะ เอาไปมันจะโชว์หนักหน่วงนิดนึงเพราะว่าผมกลัวเกิดอันตรายนะครับผม ครับผมพี่กิฟพูดไปก่อนก็ได้ครับผมขอพูดช่วงรับ
เอาพี่กิฟพูดไปก่อน ก็ได้เลย
อะไรนะพี่อะไรนะ อ๋อโอเคไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วครับก็ อ่าการเล่นคอนเสิร์ตสองรอบนะทุกคน ขอบคุณเลยนะ การเล่นคอนเสิร์ตสองครั้งเป็นสิ่งที่เอ่อหนักหน่วงพอสมควรนะครับทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะ ขอโทษขอโทษขอโทษอย่าเพิ่งเบื่อแต่ว่ามันอันตรายจริงๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เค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 มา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  โอเค
ไม่อยากให้เงียบ ได้เหรอ ได้เหรอ เอาแล้วเหรอ
แล้ว ขยันเล่นซะด้วย ครับผม เฮ้ย อืมงั้นอยากรู้นะสิว่าพูดอะไรกัน บอกหรอก ครับเดี๋ยวเล่าเรื่องโชว์ถัดไปดีกว่าครับโชว์ถัดไปนี่เป็นโชว์ที่ผมตั้งใจจะมาเสิร์ฟให้ทุกคนดูแน่นอนครับเพราะว่าโชว์นี้เป็นโชว์ที่ผมฝึกนานมากๆครับผม ก็อย่างที่บอกไป เมื่อวานครับเป็น อ่าเหมือนพนักงานตึก จี เอ็ม เอ็ม ที วี คนหนึ่งแล้วเพราะว่า มาตั้งแต่เช้านะครับก็กลับดึกๆเลยยันเที่ยงคืนเลยเก้าโมงเช้าเลิกเที่ยงคืนก็มีครับเพราะว่าเนี่ยอยากตั้งใจให้ทุกคนได้ ดูกันเพราะว่า มันต้องใช้แรงกายนะครับแล้วก็ แรงใจนะครับผม เต้นโชว์
แล้วแล้วพี่เขาจะทำเสร็จไหม
เดี๋ยวมันช้ากว่าเดิมพี่ โอเค
เออเออ เหลือตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ไม่ใช่โชว์นะครับผม เออ ครับผม จะไปโชว์ถัดไปกันนะครับ ขอ เงียบนิดนึงครับ ไม่ขอไม่ใช่ขอเสียงกรี๊ดขอเงียบนิดนึงครับ
ตั้งสมาธิตั้งสมาธิเออ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว มา
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูโชว์ถัดไปกันดีกว่า
เตรียมตัวค่ะ